ใจให้เรารวยทันจิตให้ท่านได้เจริญรุ่งเรืองและท่านได้รอดท้องมังกรใครมีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีปีชงก็ขอให้หมดเคราะห์ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเปิดดวงใหม่ชีวิตใหม่กลับไปโรคภัยไข้เจ็บจะได้มาปีทาเบียดเบียนทุกท่านทุกประการเถิด
ท่านที่เพิ่งมารับบัตรคิวได้เลยนะครับเดี๋ยวจะปิด รับบัตรคิวแล้วนะครับด่วนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านอาจารย์จะปิดพิธีลงนะหน้าทอง
ศาลเจ้าเขาจะปิดในนี้แล้วนะฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วเด้อ ใครอยากได้วัตถุมงคลอะไรนะไม่เอานะเขาจะปิดหลังหลังแล้วนะเพราะว่าเขาจะได้ฉีดยาฆ่าเชื้อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ เอาไปดู
เจิมแล้วลุกออกมาเลยนะครับเจิมแล้วลุกออกมาเลยนะครับ
เจอกันนะลูกนะ เอา เอาไว้พ่อพ่อชอบกิน
ไปไหนต่อ
นี่ถือไว้ดี
ไปไหนต่อพ่อ
นี่เดี๋ยว
ใส่กรอบไปไหม อาจารย์ถ้านี้ใส่กรอบกระจกได้ไหมคะ
ได้
เพราะที่ร้านมันฝุ่น
ไม่ต้องนั่งหรอกครับ ยืนเลยยืนแล้วเข้าไปใกล้ๆอาจารย์ครับยืนแล้วเข้าไปใกล้อาจารย์
มาเยอะเลย
ยืนแล้วเข้าไปใกล้อาจารย์
กำลังกำลังเรียนอะไรบอกเนี่ยต่างกันกัน ได้บาง มาแก้ไขสองรอบ อะไรน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
อย่าลืมมาไปจักนิดนึงนะ
รอบสองแล้วเดี๋ยวมาให้
ขายได้สองร้อยล้าน
สาธุ
เดี๋ยวจะออกรถสี่คันเข็น
สาธุขอบคุณค่ะ
เขียนว่าสิทธิ์จันเนียมเลยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ประมาณสี่
แล้ว เองนะแบงค์
เดี๋ยวว่ากันอันนั้นไม่มีนะนะ
เสร็จแล้วเดินออกมาเลยครับเสร็จแล้วเดินออกมาเลยครับ
นั่นแหละดีไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เกินเดือนเออ โอ้ย
แล้วแล้วคนที่แล้วแล้วทำยังไง
ฮะ อะไร ก็เปิดใจสิ ก็แม่แม่เขาชื่ออะไร
นางทองคำผู้สวย
แม่หมดอายุ เขาไม่หมดอายุ ยังไงเขาต้องตาย คือจากนี้เนี่ยเขาไปสบายเพื่อแม่เธอตอนนี้เขาไปเป็นเทพแล้วเพราะตอนเผาฝนตกพอดี
ใช่ฝนตก
ก็เนี่ยเขาเป็นเทพแล้ว เออ คนเรา คนเราเนี่ย เขาบันทึกมาแล้วว่าเธอตายด้วยโรคอะไร อาจารย์แห้วสมมติอาจารย์แห้วตายด้วยโรคมะเร็งยังไงอยู่เก้าสิบปีก็ต้องมะเร็งกินเขาเขียนแล้ว อีนี่ตายต้องโรคโควิดสมมตินะเขาเขียนในบัญชีแล้ว อีนี่ต้องตายด้วยฝนตก ต้องตกอีนี่ต้องตายด้วยความรัก มันก็ต้องเป็นเขาก็คิดมาแล้วเธอก็ไม่ต้องกลัวเพราะแม่เธอไปสบายแล้ว อ่าไปสบายแล้วเธอไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น เขียวอะไรนะ เจ๊เขียว
ฝนแบบ
เจ๊เขียว
แต่ไม่น่าเชื่อ คือรู้ได้ว่าฝนตก
เขียวเขียวภาษาอังกฤษ
Green G R W E N
กรีน กรีน เจ๊ไม่ใช่ไม่ใช่เจ๊เขียวล่ะแต่เขียวมันจะไม่ค่อยแรงเนาะ เขียวมันฟังแล้วมันตันแม่ง มันไม่แรงไม่เหมือนทองเนาะ ไม่ไม่เขียวอะเจ้าแก่มันจะเป็นเขียวเขียวเนี่ย เหมือนอีเขียวเงี้ย
<laughs>
นะลองลองไปแต่งก่อนไปแต่งดูได้หลายอันก็ได้แล้วก็ส่งมาให้อาจารย์ดู ก็เดี๋ยวว่ากันเขาบอกเขาไม่โกงเดี๋ยวเขาจะเคลียร์ให้สี่แสนเจ็ดนั่นแหละไปเอา เอาไปอาจารย์ไม่มีเวลา อาจารย์ดูแล้วคุณนะกลับกัน
เดี๋ยว เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้อาจารย์ทักเรื่องแม่เหรอ
ใช่ค่ะคุณแม่เพิ่งเสียไป
เออเป็นยังไงอะฮะเป็นไงพอพอ
แม่ ฉีดวัคซีนแล้วแพ้วัคซีนนะคะ
เดี๋ยว อ่า แล้วแล้ว
แล้ววันที่วันวันที่เผาแม่ค่ะ
อืม
ฝนตก
อืม
แล้วก็ฟ้าร้องอย่างแรง
อ่า
เผาที่วัดชลประทานค่ะ
ชลประทานรังสิตนั่นเหรอ
โอเคนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วพระที่วัดชลประทานบอกว่า
ไปให้ นี่จะรู้อยู่แล้ว
ฟ้ามารับแม่
รู้อยู่แล้วล่ะ
พอเอาเอาศพ
อ๋อ
ปกติก็สุภาพ
ออกจากศาลา
อยู่ในโอกาส
อืม
ฟ้าก็ร้องฮึมฮึมฮึมแล้วก็ฝนก็ตกตอนนั้นบ่ายสองค่ะ
อืม อืม
ยังไม่บ่ายสองตอนเที่ยง
แต่ว่าไม่รู้ว่าพระอาจารย์รู้ได้ยังไง
อืม อ่ะพี่พี่มาตรงนี้กันนะมา
ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมพระอาจารย์รู้ว่าวันนั้นฝนตก
แล้ว อ่ะคัดชี้ชี้นิดนึงอ่าอ่าใช่ใช่เออเราเราเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ยว่าว่าอาจารย์ทักอะไรนะ
ค่ะ อาจารย์ทักว่า
แม่ไปสบาย
คุณแม่แม่ไปสบายแล้วแล้วอาจารย์บอกว่าวันนั้นอ่ะฝนตก
แม่ไปเทพ
เราเราไม่ได้ถามเรื่องเรื่องแม่
วันที่เผาแม่
ไม่ได้ถาม
เลย อ่าแล้วอาจารย์ทักขึ้นมา
อาจารย์ก็
ค่ะ
อ่าว่า
บอกว่า
ว่า แม่ไปสบายแล้วแม่ไปเป็นเทพวันที่เผาแม่ฝนตก
อืม อืม
แล้ววันนั้นก็ฝนตกจริงๆ
ตกจริง
เหรอ แล้วมีอะไร
มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ
อืมตายเพราะอะไรคุณแม่เสียเพราะอะไรนะ
อาจารย์บอกว่า อะไรนะคะ
คุณแม่เสียเพราะอะไรนะ
แพ้วัคซีนค่ะแม่ฉีด
เพราะว่า แต่ว่า
อ๋อ
วัคซีนตอนเช้า
แต่ว่าพระอาจารย์เขาบอกว่า
แล้วตอนเย็นก็เข้าโรงพยาบาล
อืม
แต่พระอาจารย์บอกว่าเป็นเพราะว่าหมดอายุจริงๆเพราะว่าท่านลองนับแล้ว ยังไงก็ต้องเสีย
อืม ยังไงก็ต้องไป
ใช
ค่ะค่ะ
่
ไม่ไปโควิดไอ้ยไม่ไปวัคซีนก็ไปอย่างอื่น
ใช
ต้องไป
่
แล้วท่านอายุแข็งแรงดีไหมอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นแข็งแรงมาก
อายุ อาแข็งแรงทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ เหรอครับ
แล้วก็นอนหลับแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็หลับไปเลยค่ะ
ไปเลยหลับไปเลยอ๋อ
แต่ที่พักแบบตกอึ้งตรงที่ว่าวันนั้นฝนตกเนี่ยรู้ได้ยังไง
ฝนตก ตกตกจริงๆค่ะ
เออ
ไม่น่าเชื่อ
เออขนลุกเลยดิ
ใช่
ใช่
<laughs> เออแล้วแล้วคุณแม่คุณแม่ได้
แม่ร้องไห้
ได้บอกอะไรในในไหมว่าก่อนไปฉีดวัคซีนเนี่ยคุณแม่ได้พูดเรื่องอะไรไหมครับ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
อืมไม่ได้พูดอะไรเลย
ค่ะ
แล้วหลังที่เสียไปนะฮะกี่วันแล้วเนี่ย
ครบครบร้อยวัน
ร้อยวันร้อยหกวันแล้วค่ะ
ครบร้อยวันเมื่อวันที่สิบหก เมื่อวันที่สิบมกราคมเนี่ยค่ะครบร้อยวัน
ที่พระ ที่ผ่านมา
ค่ะค่ะ
ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะคุณแม่ก็ไม่มาหาเลยแม่เลย
ไม่มีไม่มาไม่มาเลย
ไม่มาเพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าขึ้นไปเป็นเทพแล้ว
โอ
พอเป็น้เทพแล้วคงไม่มาหาลูกแล้วแหละ
คุณแม่ก็ทำบุญเยอะนะ
ใช่
ใช่แม่ใส่บาตรทุกวัน
อืม อืมอืม
ไปเป็นเทพแล้วก็เลยก็ไม่มาหาลูกแล้ว คงไปสบายแล้ว
ตกใจไหมที่อาจารย์ทักนี้
ตกใจเมื่อกี้ขนลุกอะว่า
ตกใจตกใจที่
<laughs> เออ
ที่รู้ได้ไงว่าฝนตกอ่ะ
ได้ไง
อ๋อ
แล้ว
เออเพราะว่าไม่ได้พูดเลยอ่ะ
มาหาพระอาจารย์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
อืม
มาสามวันติดกันเลยอะ
อึ้งอึ้ง
แล้วอาจารย์ก็ทักแบบเดียวกันเลยว่า
มานั่ง
เอ๊ะเห็นเมื่อกี้บอกว่า
ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ
เออเออใช่ใช่เมื่อกี้ผมว่าจะสัมภาษณ์พี่อยู่ผมเสื้อสีเดียวกันเนี่ยเป็นไรฮะเป็นทำบอกไม่ร้องไห้เพราะอะไร
ก็เพราะว่าแม่เพิ่งเสียไงก็เลยเสียใจว่าแล้ว
อ๋อ
แล้วอาจารย์ก็บอกว่า ครั้งแรกเลยพระอาจารย์ทักอาจารย์ทัก
อ่ะพี่เข้ามา อืม อืม
ว่าอย่าร้องไห้นะ
เออ
ไม่ต้องร้องไห้เองอะรวย
อ่า
แล้ววันนั้นมาแล้วอาจารย์ก็ก็ให้ให้
ให้อะไรครับ
ไก่ไป
แต่
ให้ให้อันนี้ไป
แต่แบบมีความแบบ
อาจารย์ให้
รู้ได้ยังไง
นี่อะไรไอ้ไก่
ไอ้ไก่
รูปเหมือนไก่อ๋อจะได้โชคใหญ่
ค่ะ อ่าใช่
โชคอะไรพอรู้บอกไหมพอบอกได้ไหมอาจารย์บอกอะไรฮะ
อาจารย์ไม่บอก
ว่าต้องได้โชค แล้วทำร้อยจิตเลยป่ะ
ไม่ค่ะเป็นคุณครู
ทำ อ๋อเป็นอาจารย์สอนที่โรงเรียนเหรอครับโรงเรียนอะไรอะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาจารย์อันนี้ก็สอนพิเศษ
รับราชการ
สอนพิเศษอยู่ที่โรงเรียนอะไรอะครับ
ค่ะ
ราชนันทาจารย์สามเสนวิทยาลัยสองค่ะ
โอ้ยนี่เป็น
แล้วกำลังจะย้ายโรงเรียนถ้าพระอาจารย์ทักว่าได้ย้าย
อ่า
ใหญ่
ก็ขอให้สมพรปากนะ
<laughs> จะได้เป็นใหญ่อะสิเป็นเลื่อน
จะย้ายไปอยู่อีกโรงเรียนหนึ่ง
อ๋อ
แล้ววันนี้มาครั้งที่สาม
พระอาจารย์ทักบอกว่าจะได้
ก็ทักอีก
ว่า
ว่าไม่ต้องร้องไห้นะ อย่าเป็นโรคซึมเศร้า
เออพี่เหมือน เหมือนอาจารย์ท่านท่านเน้นเน้นพี่เรื่องเนี้ย
อ่า
ไม่ต้องร้องไห้เนี่ยผมผมก็ตามพี่ไม่ทันเมื่อกี้พอดีมาเอ้ามาเจอเอ้าคนเมื่อกี้นี่ก็เลยมา
ก็เลยเลยข้องใจอะเพราะว่าอาจารย์ทักตั้งสามครั้งแล้วอะสามวัน
อืมอืม
มองหน้าแล้วก็ทักอยู่เนี่ย ก็เลยถามเมื่อกี้เขาบอกว่า แม่ไปสบายแล้ว
อืมครับครับครับอืมอืมอืม
แม่ไปเป็นเทพ เพราะว่าเศร้ากับแม่
หน้าเหมือนจะว่าหน้าเหมือนแม่เหมือนคืออ่ะเหมือนเหมือนเหมือนอาจารย์หน้าเหมือนแม่ป่ะ
ไม่เหมือน
อ๋อถ้าไม่ได้พูดถึง <laughs> อ่าอ่าอ่าครับ
ดีก็แม่ถ้าถ้าอาจารย์ทักว่าแม่ไป
อืม
เป็นเทพแล้ว
เป็นเทพแล้วก็ดีใจแล้ว
เออเราภูมิใจเนาะถ้ายินเนาะเราสบายอืมแล้วแม่เป็นเทพเนาะ
แม่ได้ไปเป็นเทพแล้ว
ชื่อคนมันดวงมันจะได้มา
เออคง ฮะ
คนดวงมันจะได้มา
อ่ะพี่อ่า
ไม่ได้นัดกันล่วงหน้าหนูอยากจะมาแล้วหนูหาเพื่อนมาแล้วอยู่ๆเขาก็ส่งคลิปอาจารย์มาให้
อ่า
หนูก็เลยทักไปบอกเฮ้ยว่างเปล่าหนูจะมาหาอาจารย์คนเดียวแล้วนะมาหาเพื่อนมาไม่ได้
อันนี้ก็ไม่จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะมา
อืมครับ
ดีเขาโทรเขาชวนก็เลยขอมาด้วย
อ๋ออืมอืมมาด้วยแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> บางคนมาตั้งใจแต่ไม่ได้มาก็ไม่ถึงก็มีนะอันนี้เป็นบุญคงเป็นบุญอ่าที่ได้สัมพันธ์กับอาจารย์
ได้ตั้งใจ
แล้วก็ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับคุณแม่ด้วยแหละ
ใช่
อืม
เมื่อกี้อาจารย์แจกลอตเตอรี่เขาก็ได้ลอตเตอรี่
ไหนไหนเอามาโชว์หน่อย
เลขท้าย ตรงกับบัตรประชาชน
อ่า
ตรงกันเลย
เหรอ
ตรงกับบัตรข้าราชการบัตรหมายเลขเดียวกัน
เนี่ยเก้าสามสาม
อืม
อันนี้เก้าสามสาม
เดี๋ยวเป็น อ่าดูนะครับเก้าสามสามโอ้ยตรงกันหมดเลยอ่ะ
ตรงเป๊ะเลย ตรงสามตัวหลังเนี่ย
เก้าสามสามโอ้สุดยอดมากอืมรวยเพราะนี้มั้งเนี่ย
ไม่แน่
แล้วคุณพี่ได้อะไร
สงสัย ได้ได้บ้านเลขที่
วันนี้ก็ตรงกันอีกเหรอ
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าทับสามเจ็ดแต่นี่มันเป็นสามเจ็ดมันจะกลับกัน จะเป็นเจ็ดสามศูนย์
เอ้า โอ้ย <laughs> ต้องอยู่ในนี้เลยงั้นนะ
อยู่ในบ้านเลขที่อันนี้บ้านเลขที่
<laughs> เออเออเออ อ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะติดตามไปทุกคนที่ ที่มาหาอาจารย์แล้วเนี่ยถ้าทักแบบเนี้ยผมต้องขอรบกวนไปที่บ้านไปสัมภาษณ์เพื่อ มีอะไรขึ้นมาเดี๋ยวผมจะตามไปที่บ้านแล้วก็โทรหากันนะครับขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้กับทุกคนที่เข้ามาหาอาจารย์ คือว่าทุกวันนี้มันเดือดร้อนมากกับเรื่องการใช้หนี้เรื่องอะไรทุกอย่าง เมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องมีคนโกงเขาเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยคนทุกข์ยากลำบากมากมาหาอาจารย์ก็ อ่าบางคนก็สำเร็จแทบทุกคนนะครับที่ตามที่ผมสัมภาษณ์ดูนะครับอ่าแล้วก็อาจารย์ก็และพี่เดี๋ยวผมก็จะ ไปให้ถึงบ้านว่าอาจารย์ที่ท่านอาจารย์ทักเนี่ยมันเป็นจริงทุกอย่าง ช่วยเหลือคนได้จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มีจริง
เพราะกระดูกของแม่เป็นสีชมพูเลยนะ
ฮะ
กระดูกของแม่ที่มันเผาเผาเสร็จแล้วแล้วก็ให้ให้ไปเอากระดูกอ่ะ
อืม
ไปละไปเอากระดูก
ลอยอังคาร
กระดูกใช่เอากระดูกไปลอยอังคารกระดูกของแม่เป็นสีชมพู
หุยเหรอ อ๋อ นี่เจอของจริงแล้วครับนี่ผมต้องตามไปที่บ้านแล้วเนี่ย เออ อ่าเดี๋ยวดูอ่าพี่ให้ดูรูปนิดนึงเนาะ เป็นรูปกระดูกแม่สีเหลืองชมพูเลยใช่ไหมฮะ สีทองอย่างเงี้ยเหรอ
ตรง
เรียกว่าสีทองได้ไหม
จะเป็นตรงตรงส่วนกะโหลกอะค่ะจะเป็นสีชมพู
ที่คนมีบุญจริงเนี่ยคุณแม่ใจบุญมากนะผมว่าใช่ไหม <coughs> นี่ครับท่านอาจารย์ทักบอกว่าไป
นี่ตรงนี้จะเป็นสีชมพู
อืม เนี่ยฮะ ไปเป็นเทพอยู่สวงสวรรค์แล้วนะครับอาจารย์ท่านทักโดยที่คุณพี่ทั้งสองไม่ได้พูดถึงเรื่อง <laughs> คุณแม่เลยนะครับแต่อยู่ๆอาจารย์ก็ทักขึ้นมานี่ฮะ เป็นตอนที่เขาทำพิธีใช่ไหมเป็นอ่าเป็นอืมวันเผา
วันเผาวัน วันเผาอะฝนตก
แล้วก็เขาทำเป็นหุ่นเห็นไหมฮะเป็นหุ่น
อันนี้วันไปเอากระดูกค่ะ
อ่า
คือคุณยายเขาเป็นคนใจบุญมากชอบทำบุญมากหนูอ่ะชวนทำบุญอะไร
อืม อืม
ยายทำตลอดทั้งที่เราฝากบอกบุญกับลูกเขา
เออ
อันนี้คือรูปหน้าศพ
แล้วแล้วหนูหนูไม่ไปบอกเอง
อ่านี่ครับนาคนี่นะดูตอนนี้ไปเป็นเทพอยู่คุณแม่นะครับไปเป็นเทพอยู่ที่สวงสวรรค์แล้วนะครับท่านอาจารย์ทักเมื่อกี้นะครับผมนี่ก็เป็นรูปคุณแม่ของพี่อะไรนะพี่
พรกัญญาค่ะ
อ่าครับผมเนี่ยครับขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้แล้วก็ ให้เป็นวิทยาทานกับผู้คนมากมายนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ